ครับคลิปนี้ดู isuzu D-max Highlander นะครับ ยอดนิยมของเรากันนะครับ วันนี้เป็นสีขาวลูกค้าเลือกใช้ล้อเป็นตัวนี้ครับ Cosmis RG ศูนย์ หก SN นะครับ ใหม่ล่าสุดจาก พี พี Super Wheel นะครับ กับ Cosmis ตัวนี้เป็นงานผลิตแบบใหม่ที่ใช้จากเทคโนโลยีจากอิตาลีนะครับ เขาเรียกว่า Flow Cutting ครับ เป็นการเนี่ยใช้ใบมีดคู่นะครับ รีดล้อกลมเนียนสมดุลดีเยี่ยมเลยครับ แข็งแกร่งน้ำหนักเบานะครับ ผ่านมาตรฐาน เจ ดับเบิลยู แอล วี ไอ เอ ครับ ตัวนี้รองรับที่ แปดร้อยห้าสิบ กิโลต่อวงนะครับ ซึ่งเยอะมากๆครับ มาตรฐานเขาอยู่ที่ แปดร้อย นะครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานการผลิต วี ไอ เอ จากประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ มาถึงเรื่องของดีไซน์เนี่ย ตัวนี้จะเป็นแบบแนวก้านยกนะครับ ก็อมตะอยู่แล้วใครก็ชอบ แต่ว่าก้านยกของ Cosmis RG ศูนย์ หก SN เขาเนี่ย ตรงเนี้ยก็จะมีความอ่อนช้อยนะ มีความโค้งที่สวยงามนะครับ ดูสวย ดูปราดเปรียวด้วยนะครับ ดูดูดีมากๆเลยนะ แล้วก็ตรงนี้จะมีการเนี่ยครับ ปั๊มนะครับ มาจากโรงงานเลยนะ Cosmis Racing นะครับ ตรงนี้ตรงขอบตรงนี้ครับ แล้วก็ด้านในจะเขียนว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นสโลแกนประจำตัว Cosmis อ่าเขาจะเขียนว่า High Performance สวยด้วย แล้วก็คุณภาพสมรรถนะเนี่ยจะต้องดีด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีโลโก้ Cosmis ครับ สีแดง Design and High Performance นะครับ ฝาดุมตรงนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Isuzu D-Max Highlander เนี่ย ตัวเนี้ยเขาจะเป็นโฉมเป็นปีปีหลังจากปี สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปด ลงไปเนี่ย ตรงดุมกลางตรงเนี้ยอ่ะเข้ามาครับ ดุมกลางตรงเนี้ยจะมันจะมีดุมยื่นออกมาครับ เนี่ยดุมยื่นออกมา ซึ่งล้อแม็กแต่งอะไรมันก็ต้องถอดฝาออก แต่ว่า Cosmis เนี่ยเขาจะมีชุดตัวนี้มาให้ เป็นชุดอลูมิเนียมปิดดุมกลางของ D-Max ยกสูงนะครับ เป็นโลโก้ Cosmis เลย ลูกค้าไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย Cosmis มีให้นะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลยครับ สวยมากๆครับ อันนี้ถือว่าดีตอบโจทย์มากครับ ไม่ต้องห่วงเลยสำหรับใครที่ใช้ D-Max ตัวเก่าเนี่ย มีฝาดุมให้แน่นอนครับ สเปคล้อก่อนละกัน สเปคล้อเขาจะเป็น สิบแปด เก้า นิ้ว Offset ศูนย์ หกรูสามเก้า นะครับ แป้นจะอยู่ตรงกลางนะครับ ล้อจะไม่ได้แคบเกินไป แล้วก็ไม่ได้กว้างเกินไปด้วยครับ สมรรถนะในการขับขี่เนี่ยเราจะขับง่าย แล้วก็เวลาเข้าโค้งเนี่ยจะเข้าได้เนียนๆนะครับ เรื่องของความนุ่มนวลก็ช่วยด้วยนะครับ เพราะว่า เก้า นิ้วเวลาใส่ยาง สองหกห้า ไปแล้วเนี่ยยางจะโอบอุ้มเนื้อล้อแม็กอย่างดีเลยครับทำให้มีความนุ่มขับง่ายเรียกว่า เก้า นิ้วเนี่ยเป็นสเปคที่ขับได้เนียนดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ออฟศูนย์เป็นสไตล์แบบคลาสสิกใครก็ชอบสเปคแบบนี้นะครับ เวลาใส่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยเอาดูด้านข้างนะครับ มันจะ ล้ออยู่ข้างในแต่จะมียางโค้งมาปริ่มๆเล็กๆนะครับทรงในในฝันของใครหลายๆคนเลยทรงยางทรงล้อแบบนี้นะครับมาดูในเรื่องยางนะครับอ่าดูตรงนี้ครับเนี่ยลายของ Cosmis T วัน อาร์ เอส นะครับเป็นตัวนี้เขาจะทำออกมาให้ใช้งานในบ้านเราในเมืองไทยฝนตกตกฝนตกเยอะๆทุกวันแบบนี้ได้สบายตรงนี้เขาจะกรีดร่องใหญ่นะครับร่องตรงนี้ใหญ่เลยเป็นลายสปอร์ตแบบนี้แต่ร่องใหญ่เพื่อช่วยในการรีดน้ำอย่างดีครับน้ำขังเนี่ยเวลาเวลาเราขับไปมันเจอน้ำขังบนถนนมันจะดึงใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยดึงน้อยนะครับ tread wear ของยางจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบนะครับ traction A temperature ทู A นะครับก็ขับความเร็วสูงได้ตัวนี้ได้สองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเป็นยางสำหรับกระบะตัวสูงครับแล้วก็ระบายความร้อนเอ่อเบรกดีครับรีดน้ำดี นุ่มเงียบ จะบอกว่าลายสปอร์ตแต่นุ่มเงียบ ใช้ได้เลยใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยครับอ่ะดูทรงคันนี้ครับดูด้านนี้เลยดูด้านนี้คันนี้ใช้ยางสองหกห้าแต่ไม่ได้จัดทรงครับเป็นแบบเดิมเป็นไซส์ของตัวสูงก็สวยงามใช้งานได้ไม่มีปัญหาครับแล้วก็สวยสุดๆเลย